ราศีที่เจ็ดนะฮะภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะการงานการเงินความรักราศีตุลเป็นไงบ้างครับ
คือราศีตุลเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมา
อืม
ที่ผ่านมา
ครับ
ผมก็เกิดราศีนี้ พี่ก็เกิดราศีนี้ ผมก็เกิดราศีนี้
ถ้าผมชอบ
คือมันเป็นห้วงเวลาที่ดวงตก
อืม
คือตั้งแต่เมษาปีหกเจ็ดจนถึงพฤษภาปีหกแปดเนี่ย
ครับ
เป็นห่วงเวลาที่ซ่ามากไม่ได้ เพราะฉะนั้นปลายปีหกเจ็ดอย่างนี้ ผมจึงงดการให้สัมภาษณ์ ทุกเรื่องราวในทุกสื่อ
นี่
จะเห็นได้ว่ามีประเด็นที่เป็นกระแสมากมายที่ตัวผมเองจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
ใช่ใช่
แต่ผมปฏิเสธทุกสื่อครับ
ใช่
ต้องขออภัยเพราะดวงตกอยู่นะฮะ หมอดูต้องดูดวงตัวเองนะครับ คือในยามดวงตก
เออ
อย่าไปหยิบยกออกศึกสงคราม
อืม
นะอาจจะบาดเจ็บพิกลพิการหรือสิ้นเสียชีวิตได้นะ
เห็นภาพ
เก็บตัว
อ่า
แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่ไง
ผ่านไปแล้ว เรื่องร้ายในปีหกเจ็ด เรื่องเคราะห์ในปีหกเจ็ดปีหกแปดปีแห่งการวิวัฒน์และพัฒนา
นี่
นะเรียนรู้โลกใหม่ เอไอ
อ๋อ
แพลตฟอร์มต่างๆนะ
ครับ
จุดแห่งความสำเร็จในชีวิตจะเกิดขึ้นและโดดเด่นที่สุดในรอบสิบสองปีฟรุง
นี่ เอาความรักหน่อยความรักหน่อยคนที่มีคู่และไม่มีคู่ราศีตุลเป็นไงไหมฮะอาจารย์
คือไง ตุลเนี่ยเป็นราศีรักอิสระ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครเกิดราศีตุลแล้วอยู่มาจนถึงอายุสักสี่สิบแล้วไม่มีใครนะอย่าไปมีใคร
อืม
นะ ถ้าเกิดคนเกิดราศีตุลยังไม่ถึงสี่สิบปีแล้วคุณยังโสดต้องรีบมี
นี่ไง
เพราะหลังสี่สิบแล้วคุณจะไม่มีใครแล้ว
ครับ
เพราะอะไรราศีตุลจึงไม่มีใครถ้าอายุหลังสี่สิบแล้วยังไม่แต่งงาน
อืม เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะราศีตุลเป็นราศีรักอิสระ
ครับ
และเมื่อตัวเองอยู่มาจนได้ถึงสี่สิบปีโดยไม่มีใครมาเป็นคู่ชีวิต
อืม
ถ้าเกิดหลังสี่สิบแล้วเวลาเริ่มไปจีบใครหรือเริ่มมีใครเข้ามามันจะมีความแปลกว่า อย่างงู้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้จะต้องปรับราศีตุลจะบอกว่า กูอยู่ของกูมาจนถึงสี่สิบ กูก็ไม่เห็นมีปัญหานี้
อ่า
มึงเข้ามาจะมีปัญหา get out get out นะก็จะคือไม่เอา
อ่า
อ่าเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
คนตุลเนี่ยถ้าจะรีบมีก็รีบมีก่อน
อืม
สักสามสิบยี่สิบสามสิบนะรีบมีถ้าไม่มีก็ไม่มียากแล้ว
ครับ เหรอ
มีแล้วก็อยู่ไม่รอดหรอกเพราะว่ามันละอิสระ
ครับ
ไม่คุ้น
อืมอืม
และดีไม่ดีนะถ้าหลังสี่สิบแล้วคุณมีใครวันหนึ่งคุณอาจจะตื่นมาตอนยามเช้า แล้วคุณก็จะลืมตาขึ้นแล้วคุณก็จะหันไปมองอีนี่คือใครแล้วถีบตกเตียงไป <laughs> คือมันเป็นราศีแปลกเออราศีแปลกนะราศีแปลกดังนั้นเป็นงี้เพราะนั้นคนเกิดราศีตุลเนี่ยถ้าถ้าเป็นโสดและอายุมากแล้วก็เป็นโสดต่อไป
อ่า ครับ
นะแต่ถ้าเกิดคนที่ อยากจะมี
อืม
และก็ยังไม่ได้แก่เกินไป ก็ต้องรอสักปีสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
อ่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งมี
ครับ
นะ ส่วนเรื่องของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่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 
ครอบครัวคนรักจะช่วยเหลือเรื่องการงานให้รุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จบน การสู้เพราะคู่คนเกิดราศีตุลจะต้องขยันอึดถึกเก่งคล่อง
อืม ครับ
จะมีการขับเคลื่อน ให้ราศีตุลมีไฟในการขยายงาน
นี่ไง
และให้เกิดรายได้ในปีสองร้อยหกสิบแปดนับตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปฟันธง
ครับ